เอาละครับผมเลยครับขอการสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ในช่อง 34KTO ช่อง A ดำไลน์ดีนะครับดีได A10S ในช่องในไลน์ติดตามได้ที่ช่องกับดีไลดีกิติวงศ์นุชาชแนลนะครับเราชมช่อง A กองโต้นะครับติดตามช่องไลน์ดีที่นูฟรา3นะครับที่แอดไม่ต้องแอดนะครับไม่ต้องใส่แอดนี้แต่ช่องเคฟ้า3นะครับต้องนูฟรา3มีเบอร์โทรติดต่อในโทรได้ด้วยนะครับช่องพิมพ์เรมิสครับ ช่องเราในการกรุงเทพมหานครนะครับจะช่องว่าคนจะมีรีวิวอาหาร ของใน Facebook กับทิปลาวไม่ใช่คนไทย100%ครับก็จะว่ารีวิวอาหารของที่ออมสินนะครับ จะมีชื่อว่าในเฟซของเราจากนามนี้ครับ อันนี้คือรหัสผ่านลืมมาไม่ต้องออกรหัสผ่านไปไหนครับ เดี๋ยววันนี้จะชมครับวันนี้ว่าจะชมวันนี้ครับจะเข้า รวมแกลนนะครับตรงนี้ ตามชื่อว่า ขอชื่อหาสาวิวนะครับสาวิวกับแม็กว่า ติดตามนะครับช่องของตัวเองนะครับจะว่าครับ ก็ตอนนี้เขาจะว่าดีแต่การติดตามนะคนนะ หลายคำว่าครับ แต่ที่ไม่ใช่ว่าเด็กคนนี้ไม่ชอบจะตอบนะคนที่เป็นเลยครับ แต่คือว่ามันเกิดนะครับมาเราไปกินเค้กผมลืมไปนะครับมันกินหมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะแบบนี้ครับแต่ว่า มีโซลินนะครับ31วันสิ้นปี1934เราจะว่าในเช้าวันนี้ก็ ขอบคุณที่ชมครับ คือจะรับชมในติดตามนะเราไปที่เจ้าเอกองตู้นะครับไลเอกองตู้มีแอดอยู่นะครับนี่ติดตามด้วยครับ อารอนสุธีครับ จะเริ่มเข้าไหนเรื่อรวมทีมกัน ก็ตรงนี้ออกตอนนี้จากนี้ เข้ามา หมวดทั่วไปกันก่อนนะเรามีญี่ปุ่นใหม่นะ เราจะเริ่มเกมนะ ถ้าเชอรี่เกิดไลค์กดแชร์ด้วย เข้ามีใน เข้ามีวงด้วยครับ ถ้าจะมีชื่อเหมือนว่าในกรณีฟีไฟของริหาดของต้นกล้านะ ถ้าเราต้นกล้านะครับมันจะว่า เดี๋ยวเอาเฟซมาเปิด แต่วันนี้จะว่าเราเส้นทางนะครับแต่จะว่านะครับ ก็วันนี้นะครับจะไปในรีวิวหาดของแสนดีนะครับ รีวิวหาดของต้นแสนดีชาแนลนะครับวันนี้จะว่าในเรื่องครับตอนนี้เราจะหาสามีกันมาก ชื่อว่าน่ะยูในไดถูกครับเราเจอในช่อง พี่แป้งซีวีนะครับในช่องว่าพี่ป๊อปกับรักแป้งซีบีครับแซดยดีว่าแซดอยู่นะครับ ช่องวงก็จะมีเจออยู่แล้วด้วยวันนี้ก็ต้องใจด้วยนะ เข้าไปเจอกันว่า เข้าวันนี้เจอว่ากับยังมีตาด้วยนะเพราะว่าจะใหญ่หัวร้อนในโปร ว่า จะเป็นยังไงอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่ากูมาก็ชื่อว่าเนี่ยคือสอนรามโนหนึ่งครับ จะไปช่วยกับซ่องวิวคอมแบ็กนะครับเราจะมาขอจะลงไหน มาบอกย่า นะ ไปติดตามนะขอจะหา เราจะให้การกระโดดยังไงกระโดดลงนี้ Samurai s' garden นะครับแปลว่าสวนของซากุระนะครับ ในที่ญี่ปุ่นของซากุระนะครับจะมีช่องญี่ปุ่นในซากุระนะครับเราจะไปขอ การเล่นก่อนการ์ตูนนะครับเร็วไป ถ้าวันนี้จะว่านะครับจะว่าในจะมีติดตามด้วยนะเป็นช่องวิรหัสของใน ที่ออมสินนะครับนะจะชมว่า เราจะไปเก็บอาวุธกันนะครับมาดูว่าในติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องกอนโดเกมเมอร์นะครับช่อง A นะครับ แล้วก็ใน แล้วก็มีสเปรย์ด้วย แต่ว่าจะว่าเขารีวิว2 N1873 นะครับพูดจะมา ขอดูจะว่าในคนเข้ามาเขาว่าในช่องว่าการน้องโปรนะครับขอใส่กรอบนะพอไม่ในมือก็จะไปชมในโปรแล้วก็จะว่าครับไม่รู้ไหนมา ตัวอาแมในวัน เฮ้ยมาโซ่มาโซ่มาโซ่โอ้ยมันจะไปเร็วลืมโทษโทษผิดคือขอโทษผิดนะครับว่ารู้สึกว่า อันนี้คือมันอะไรมา นี่นะคุณมีดาวบรณวิหารแสงจันทร์นะครับก็จะว่า ในเคียวนะครับจะมีเวกาเน้นล่าวิญญาณนะครับจะว่าดีในวิจบ้านนะเราชนคนบนโลกนะครับไปชนซองกันซองนะ มึงไหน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  มึงไหนครับไหนครับ ฝันเกี้ยวมาออกมาโอ้ยสูนมา เข้าไปแล้วงงงงงงงอนแล้วครับงอนนะครับ นะครับงอนนะครับเดี๋ยวขอ NC ก่อนนะครับเดี๋ยวจะช่วงไปไหนแล้ว พอตะกร้าเป็นเรื่องนี้ก็มีอันด้านจับนะตอนหน้าจับเลยก็งอนเลย น่าเสียดายครับมีคนมีกระสหาย ไม่เป็นส่วนของแต่ติดตั้งก็มีแต่ตัวไม่ใช้เราก็เล่นเป็นนะได้ไม่มีคนหน้าหน้ามาหน้าเราได้แล้วไปแล้วไปแล้ว เอาไปแล้วไปแล้ว ไหนไหนไหนไปเทปนะครับเทปครับเพื่อเฉยเลยเพื่อนเฉยเพื่อนเฉยเลยเพื่อนเฉยเพื่อนเฉย เพื่อนเฉยนะครับ อย่าห้ามนะอย่าห้ามมือเอาก่อน เดี๋ยวเขาไปวางไป สู้พลังพุ่มไม้นะครับ ในผู้ชมก็งง ไอ้บอยเคเสียชีวิตนะครับแล้วก็เข้าไปออกนะครับแล้วก็สลับกลางนะครับถ้ามีจะเป็นโกงหลายเลือดหนึ่งครับเราจะโดนแบนไหนอ่ะ ถ้ามีฟีไฟก็ตัวการ์ตูนอ่ะตัวการ์ตูนฟีไฟนะครับก็ไม่เหมือนกันมีแอนตา มีอะไรคาถาแล้วครับแต่ราคาเก่าถ้าไปเอ็มซีก็จะว่าดีนะเราจะมีฟีไฟด้วย ที่สำคัญนะครับเราจะเปลี่ยนเอาไอ้วีไฟนะครับแต่วีไฟไม่ควรจะลง แล้วก็มีช่วยกระเป๋าอันนี้เดี๋ยวก็ต้องมีไฟแต่เดี๋ยวไว้คนมานะคนมา ไปมีคนมาเลย เลย มึงเดินนะทำไมครับ เดินกระแสดีเลยครับสอนลาโนหนึ่ง ทางซาวีนะครับจะว่าไหนก็ช่องต้นแรกครับ เป็นคนเมืองกันในโบ ไปครับไปช่วยในแบบ วิ่งเข้ามา ทาราสหายแล้วก็ไม่ได้มาแต่จะไม่ใช่จะมีนะ A14 เมเก่า แม่เก่าเนี่ยจะมีนะเฮฮะกัน อาว่านะครับเสียชีวิตนะครับปัจจุบันถึงจะไม่ได้กันเลย อันนี้ครับดู เสียชีวิตนะครับเอาตัวไปออกนะ แต่ว่าจะรีวิวได้นะไม่ได้รับครับเสียชีวิตนะครับจะว่า ปืนเมเตอร์นะนี่ครับ ดูวงนะครับ วงวันนี้นี่วงข่าวนะครับเขามีวงข่าวรีวีอันนี้คือจากการที่เมืองญี่ปุ่นกับสกายซี่เจแปนนะครับมันจะเป็นว่าต้องเข้าประตูนะเข้าเรามีเข้ารอบเป็นไว้ครับ อันนี้คือต้นไม้นะครับนี่จะเป็นต้นไม้จากญี่ปุ่นในซากุระนะครับซากุระ ถ้าซากุระมันจะว่าในลูกซองอ่ะในลูกซองอ่ะ อันนี้คือกระเป๋าหากระเป๋าสามไม่เจอ ไม่มีอะไรสักอย่างครับหนึ่งแล้วก็เดสามสี่เฮสเสียชีวิตนะครับน่าเสียดายจังเลยครับ งอนนะครับเลยจะไปขอตัวไปออกจากล็อบบี้เลยครับแล้วไม่รู้สับหานะ แต่จะว่าจะไปได้เกิดไปเลยกันเล่นไม่เป็นนะแต่โกงเลือดหนึ่งอะเอเจหนึ่งแปด ดูก่อนตอนนี้เราดูก่อน พอมีวิชาว่าก็ครับมีวงหมอนะครับเหลือ48วินาทีครับ48นาทีจะเราดูวงหมอก่อน ไปที่ Samurai s ' garden นะครับได้มีคนมาครับ มาแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วก็วิ่งก่อน ครับมาต่อวิ่งมาก่อน มาช่วยเครื่องนะครับวันนี้จะว่า30คนกับ51นะครับ ว่าก่อนว่าก่อน เอาละครับดู นะก็มีใช่ไหมเสียชีวิตนะครับเดี๋ยว21มาวงมาโฮนีนะครับ โอดูน้ำสีน้ำเงินครับ หน้า ดอกน้ำทะเลสีน้ำเงินครับดอกน้ำทะเลสีน้ำเงินนะครับเป็นดอกน้ำทะเลสีฟ้าสีครามแล้วก็สีครามสีฟ้าและสีน้ำเงินครับ เหลือ3 2 1 0นะครับ วงครับเก็บปลอดภัยจะลดลงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มา ว่ามาเสียงดังเสียงดังครับ เราเข้ามาเสียงอีก เดี๋ยวก่อนนะครับพอดีว่า นะครับดูก่อนเสียงดังเกินไปครับพอดีว่าเนี่ย ไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้อ่ะเนี่ยขออนุญาตหน่อยครับขอโทษนะครับผมขอโทษนะครับ นี่คือ ในการโบราณ32คนนะสาหาร1นะครับ เฮ้ยอยากกินเห็ดก็หิวกันหัวร้อนจัดประหลัดบอกกันเลยก็ต้องไปก่อน โอ้ยเริ่มกินเห็ดก่อน เห็ดเหลืองก็ได้อะเห็ดเหลืองจะตายแล้วไม่ก็เลยโปรเอ็น เห็ดเลเวล2นะครับจะมีอะไรก็จะมีเห็ดสวนก็ไม่มี เอาต้มมาต้มไม่เห็ดกับแกงจืดใส่เห็ดใส่กระดูกหมูแล้วก็ใส่แครอทด้วยนะครับมาช่ำก่อน อันนี้คือ หมวด2กับหมวกตัวกับเกาะ3นะครับขอเปลี่ยน BMP เขาได้เคยมี เกาะ3นะครับจะมี UMP นะครับจะมี SMG นะครับจะเป็นช่วงว่านี้สเปรย์รักเลิกเข้าหัว ลองสเปรย์ดู ลงข้างล่างก่อน เอสโน่ครับ ไอ้บาเอเคนะครับ สอนราม ชื่อไอ้บอกก็สอนรามโลหนึ่งเวิร์กก็ได้ใช่ไหมครับได้รู้ใช่ว่าในเกิดจี18แล้วก็บอกเต็มว่านะครับถึงวันนี้ จะบ้านเราจะไปแลกกันนะ ถ้าจะไปแลกกันนะเขาจะไปแลกนี้ครับ มิงหนิงสี่ชีวิตนะครับรู้สึกว่า น่าเสียดายครับ นะครับมาหาย ตัวไปออกนะครับเราจะว่าก่อนไม่เกิดอะไร เขาเรียกว่าที่ว่าอันนี้คือว่าจากท่าทางพิเศษนะก็สารอยกับได้ครับผมอยากได้พิงกวินนะครับ เขาได้พิงกวินชื่อว่ากองโต้ KTAA นะครับ แล้วขอดูก่อนนะครับเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไม่โดนครับดูกันดี ANUP ใช้มีดูกลิงท่านนั้นมาเนี่ยแต่แก้สอนรามให้ที ผู้สาวกะแก้แต่สอนรามโนหนึ่งแบบก็ได้ แล้วก็มีแอร์52แบบก็จะมีเติม ถ้าไปที่เหลือ29คนสังหาร1นะครับจะมีว่า เอาว่าแล้วกันนะครับปัจจุบันนี้ ดูอันนี้วงมือโอ้วงมืดนะครับวงหมอกพอดีครับ มาที่โรงพีนะครับ แรงบ้านก่อนนะครับ ไปสายว่าแบบหมุน ไปทางหมุนเลยครับ เชคที่เป็น AK นะครับ AK โอเคนะครับดูบ้านครับผม ดูครับนี้10 บาท1ทหารจะหรือไม่จะรอดหรือไม่นะเดี๋ยวจะรอดหรือไม่ กระเป๋าเต็มนะตะนะขอหน่อยครับ โอ้ขอโทษครับผมกตนะครับแกแค่เหมือนนะ อันนี้คือรับสักการะเอาไปขอมาช่วยหน่อยครับแล้วก็สลับตัวช่วยครับ ไอหมีก็ช่วยครับหลายส่วนนะครับไปถึงว่า คราวนี้G18อ่ะอันนี้คือ G0 นี่ครับคณะสวยเทส02เสียชีวิตนะครับ ได้ปล่อยตัว AB นะครับจะมีแอร์ดรอปนะครับ แต่ขอติดเลยนะ แล้วกระเป๋าเต็มนะครับมาส่วน ก่อน เก็บแล้วน่าออกไป อะไรแล้วก็ออก ลาทีส่วนนะครับจะมีชื่อว่าวงหมอกพอดีครับ ดูครับ งงนะครับ ตอนนี้ส่วนรถไฟสกานะครับ มิซีโร่เสียชีวิตนะครับแล้วทั่วไปออกจากเกมนะครับวิสุทธิสาขา1นะครับ แล้วออกจากเกมนะครับ ที่เซส02เสียชีวิตนะออกจากเกมไปแล้วครับ แต่ดีกว่ากตีนไม่ต้องเอานะครับไม่ต้องลงก็ได้ครับ ไม่ต้องลงกระสีได้เดี๋ยว เว้ยผมว่าสักระ ที่3สกานะครับมีโปรนะครับ ได้จากโปรแล้วโขนแล้วแกฝรั่งจาก RUOK ครับ ได้จากอายุโนในการจาก โนตการที่7นะครับโนตการที่7จาก UDX2 นะครับจะมีไอรอนแมนกับ UX3 ชอบวันนี้จะว่าใส่ชื่อคือเลยวันนี้ชมนะครับในเรื่องงงมาจะมีหัดที่ดู อันนี้คือ มีวงมืดนะก็มีวง TR เสียชีวิตนาวาเสียชีวิตนะครับ19คนนะครับ เสียชีวิตนะครับ เสียชีวิต19คนออกจากเกมไปแล้วครับ แล้วที่ออกจากเกมนะครับปัจจุบันในจวันนี้คือเคยไม่เคย ยังไม่เคยครับ ขอลองไปหนึ่งครับขอหน่อย ไป ไป ไปไปไปจับเพิ่มเรื่อยให้ 100ขอ100นะ ขอมา ดูแค่นี้ดูไปโปร นะวงมา วงมองมา18คนนะครับ07 07XX สกานะครับน่าเสียดายครับแต่สังหารนะครับผม เข้าวงมาดีแล้วตายนะครับถ้าวิทยาโดยไม่ใช้ ระเบิดขวดนะครับโดยไม่ใช้ กับระเบิดครับโดยไม่ใช้ระเบิดขวดครับก็จะมีถ้ามีปั๊มน้ำมันนะครับประมาณนี้ ถ้ามีปั๊มน้ำมันใหม่ก็จะว่า13คนนะครับ มาดูในโปรด้านในดูวง ดูใน มันแน่ ไป เกือบมืดแล้ว น่าเสียดายครับมันวิ่งเดินหน้าในโปรนะครับ ด่าแล้วบนเป็นประเทศอินโดนีเซียครับดูวงนะครับหนึ่งในโปร นี่นะก็ที่ไหน นี่ วิ่ง วงเข้าวงมานะครับ วงมาแล้วครับนี่คือ จะไปดูไอ้ดาบนะเหลือ12คนนะครับ นี่ไงดู3 4สีเหลือง แล้วก็ลงไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้เดี๋ยวขับรถอะไรอย่าง นี่พวกมาแล้วเดี๋ยวโดนมา ไม่มาเอา เดี๋ยว แม่บีบี ส่วนไม่ต้องเอานะครับ แล้วก่อน อันนี้ MP5 นะ MP5 นะดู เหลือ11คนนะตอนนี้ดูโค้ดมา ไว้สกา กระสุนจะหมดแล้วครับมันก็จะแล้ว10คนสุดท้าย นี่ได้แล้วครับกระเป๋า3ไอ้ดาบมาขอนะเดี๋ยวไปเลย ว่าไอ้ดาบไปเอาไปเลยเก็บไอ้ดาบไปเลย เก็บไอ้ดาบไปเดี๋ยวลองตกนะ แล้วอย่างเราจะเพิ่ม มีไอ้ดาบเข้ามา มาหรือยังเราจะตกเขาเรียกไปเดี๋ยวนี่หนึ่งคนที่หนึ่ง ไม่ยอมมา เจอเรามายังหลายก้าคนสุดท้าย ได้ยอมมายัง เออ มาแล้ว ดู ระวังเลย ระวังเข้ามา ไอ้ดาวมันจะตก โอ้ยมันจะตกแล้ว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หัวไปดีในที่ นี่ไง เข้ามา ได้เราเข้ามานะ เดี๋ยวจากกล่องตกดู หรือเปล่าหรือเปล่า เย้ แบะ มาแล้วสักทีครับเอาลองสักทีดู ไหนบ้างนี่ไงครับ ASVD นะครับขอจะเปลี่ยนหน่อยให้ แล้วตัวหมดนะครับก็นี่ SVD ครับแล้วก็จะ เกิดแค่คนนะคนสุดท้ายครับ2คิวนะครับ นะเข้าวงวอนะครับดูนี่ SVD จะชนะหรือยัง จะชนะหรือยังสุดท้ายนะครับเดี๋ยวสุดท้ายนะครับ ในวงมาแล้วครับ แล้ว4คน โอ้ชนะแล้วครับที่1นะครับผมได้ชนะแล้วครับขอบคุณที่ชมครับ จะทำไมครับ อันนี้คือสอบสวนแล้วนะครับหอนาฬิกาครับผม แล้วเจอกันในหอนาฬิกานะครับเดี๋ยวชมนะครับ เราจะว่านี้เดี๋ยวชนะนะครับผม ได้สักการะแล้วโอเคนะครับ ถ้าชอบใครนี้นะขอในติดตามด้วย อนุญาตที่1ไม่ช้าก็เราจะใครนะครับเรา5นาที มาเลยครับ ถ้าชมว่าในจะว่าคนจะเห็นว่าในช่วยติดตามนะกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ที่จะเก็บเต็มนะครับ ถ้ามีใจจะสวยนะครับจะว่าครับในชมในเดิมถ้าเลยรู้ว่าในติดตามด้วยนะครับแต่เจอตอนนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ด้วยแล้วก่อนนะครับ ขอตัวลาก่อนนะบ๊ายบายครับ